<coughs> จะพอเลยมาดูสวัสดีครับพบกับผมได้อะไรอ่ะสวัสดีครับพบกับผม Thedanhihi love you นะครับ ก็เราไม่ได้ทำคลิปมา โอ้โหโคตรของโคตรนานมหาโคตระเทพพยะลงกะเลนะครับ <laughs> หยอก เราจะมารีวิวรูเดียสที่จริงผมสุ่มได้รูเดียสนานละที่คลิปสองคลิปที่แล้วปะจำไม่ได้นั่นแหละคลิปที่ผมได้รูเดียสแล้วคลิปนี้มันรี stage วิ่งผมสุ่มได้ <coughs> ไปดูในโพสต์ได้นะครับผมแต่ไม่ได้ทำคลิปเพราะว่าผมทำเก้าดาวสองตัวเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วผมก็เล่นไปเรื่อยๆแล้วผมก็ลืมทำคลิปให้คนดูเพราะว่าขี้เกียจหยอกครับ แล้วเรามารีวิวนี่นะครับรูเดียสนะครับกับฟิตนะฮะคนดูก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่า เออยังไง อันนี้ผมสุ่มตั๋วสุ่มได้หมดเลยนะครับความสามารถเก้าดาวผมได้เป็นอันเนี้ยต้านพายุหิมะนี่ก็ต้านพายุหิมะโอ้โหคนดูก็น่าจะรู้จัก skill มันอยู่แล้วนะครับผมแล้วเราไป ทดสอบนิดหน่อย <coughs> ก่อนมันจะไปตี พี วี พี อะไรงี้ มาครับผม แล้วเรามาดูนี่นะครับ อันนี้ผมไม่มีอัปเกรดธาตุนะครับรูเดียนมันน่าจะเบาแบบโคตรของโคตรมหาโคตรเบา เราดูเราดู กดไปแล้วใช่ไหมครับผมแร่ประมาณหกร้อยกว่านะครับ สมมุติถ้าเดือนนี้จบน่าจะประมาณเกือบเก้าร้อยนะดูส่งอะดูนะครับ ไม่มีอัตราใช้ skill ด้วย แล้วเสกสองตัวไหมเนี่ย อีกตัวหนึ่งแล้วกัน เฮ้ยใช้ skill ดิลูก ตุ้มปประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยิงประมาณสามทีแตกนะครับ เรามาดูฟิตกันดีกว่า เรารีวิวแบบชิวๆแบบไปเร็วๆเลย เพราะว่าคนดูน่าจะรู้กันอยู่ละ <coughs> ฟิตนะครับได้สี่ร้อยนะครับบ๊อบวิ่ง <coughs> อ๋ออย่างก็เป็นวัดเลยซิเอ้าฟิตมีอัตราใช้ skill นะ แต่ทำไมมันไม่ใช้อ่ะ skill ปุ้ม damage ประมาณเนี้ยครับดู <laughs> โคตรน้อยอะ damage อะมันมีอัปเกรดธาตุมันก็น่าจะเบามากนะครับคนดูแต่ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าทำให้ทีมผมได้โหดกว่าเดิมนะครับ มีหยุดการสร้าง ranger นะครับ ผมมีอยู่ห้าตัว ผมใส่ไปห้าตัว เออโอ้โห โดนตบเป็นอันนี้ล่วงเป็นมะม่วงเลยผมอ่ะมันตบล่วงเป็นมะม่วงเลยแดน ทีมนี้แพ้ได้ไงวะ อืม แพ้ได้ไงจัดทีมแบบม็อบไซโคไม่เล่นละ เพราะว่ามันยังไงไม่รู้อะคนดู เอาเล่นดีกว่าละ อย่างนี้พอปะ คนดูทีมผมแบบ มันไม่โหดเว้ยเวลาที่แบบ เอาเป็นทีมป้องกันอะทีมป้องทีมป้องกันผมแพ้ยับเลยแต่ทีมทีมนะนะ <coughs> แต่ทีมโจมตีอะผมชนะบ่อยมากตีแบบทีมไหนก็ชนะทีมนี้แล้วกัน อื้อหือเกียร์ก็ โอ้โหดาบจระเข้ เกียร์ก็โหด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 พอๆกันอะ เราลองเล่นทีมนี้ไหม เราเล่นทีม damage แบบพวกผมหายหมดทีเดียวเลยด้วยกัน <coughs> ไปไปไป รีวายเขาน่าจะโหดมากนะครับเท่าที่ผมดูเอา กดพัดไม่ติด กดแข่งไปก่อน คอมโบ น่าจะชนะนะครับดู น่าจะเป็นทีมผมที่ชนะเป็นที่เรียบร้อย เขาว่าเขาว่าดาบดาบไปนะ ดาบไปปีใหม่จระเข้นั้นมันจะมามันจะกลับมาอีกรอบใช่ปะคนดู ถ้ามาอีกรอบถ้าได้นะผมใส่ให้บากิบากิผมจะโคตรโคตรโหดอะคนดู ตีไปเลยไม่สนอะ เราลองเปลี่ยนทีมเล่นเราเปลี่ยนทีมเล่นลองแบบเอาแทงเอาแทงสามดู ผมเล่นตอนแรกผมเล่นทีมเดียวเว้ยเอาแทงแค่ตัวเดียวเอเลนมันน่าจะยืนไม่ได้อะ <coughs> บากิก็บากิผมโหดนะครับเพราะว่ามีอัปเกรดธาตุแต่เกียร์ไม่สุดนะ เกียร์ก็คิดมาก ช่องแรกคิดมากใช่ไหมครับผมแล้วก็ช่องช่องอะไรนะช่องกลางเป็นรองเท้าแล้วก็ช่อง สามเป็นไออะไรของฟรีเลนอะหรือฟรีรูนนี่แหละที่มันมีอัปเกรดธาตุธาตุไฟอะ ผมสุ่มได้สองอันใช่ไหมแล้วผมใส่ให้บากิบากิผมต่อยแรงมาก แล้วก็มันมัน max ด้วยมันก็เลยแรงเฉยๆแล้วมั้งไม่รู้เหมือนกัน แล้วน่าจะชนะนะครับมาดู โอเคครับผมน่าจะชนะแล้วมั้งไม่รู้ โอเคชนะแล้วครับ ทีมที่ทีมผมมีฟรีเลนเฟรุนแล้วแบบ รู้สึกว่าเอ้ยฟรีเลนเฟรุนอะไรอะไม่ใช่ ฟิตกับลูเดียสใช่ทีมผมมีฟิตกับลูเดียสและทีมผมแข็งแกร่งโคตรมาก และเป็นครั้งแรกที่ผมมี buff วิ่งด้วย และทีมผมที่มี buff วิ่งผมโคตรดีใจอะโอ้โหเกียร์มันโหดจังวะ สมมติถ้าผมตีทีมนี้ผมจะแพ้ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ เวอร์จัดคนดูลองดูแล้วกัน ผมแบบชอบแบบเขาเรียกว่านะ ชอบแบบตีทีมมันโหดอะแล้วก็แพ้บ่อยๆอะแล้วแล้วแรงก็ไม่ขึ้นอะคนดูมันเป็นอะไรอะ มันมีวิธีแก้ไหมอะ สงสัยน่าจะแพ้แล้วเนี่ย อุ้ยทำไมมันล็อกโหดจังวะ เฮ้ยคนดูเสกตัวไม่ได้เฮ้ยทำไมมันล็อกขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ยแป๊บนึง เวอร์เวอร์ล็อกล็อกล็อกเวอร์เกินหนุ่มหนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวเองล็อกเวอร์เกินเองมีล็อกกี่ตัวเนี่ย พี่มีล็อกห้าตัวเหมือนกันนะ พี่ก็มีล็อกห้าตัวแต่ทำไมเองล็อกโหดกว่าพี่อ่ะโอ้ เอาง่อมเลยคนดู คนดูง่อม แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งผมว่าไม่ใช่เขาไม่ล็อกกี่ตัวทำไมล็อกผมจัดเลย หนึ่ง นาฬิกาปลุกมีล็อกอีกโอ้โห เชี่ยล็อกห้าตัวนี่ว่ะหกตัวนี่หกตัวนี่ซ้ำ ล็อกหกตัว โอ้ my god เอ้ยดีนะที่ไม่เจ็ดตัวโอ้โห เชี่ย ไม่ได้เล่นเลยตัวผมอะ โอ้ my god ล็อกเจ็ดตัว เขาดูเดี๋ยวผมเล่นทีมนี้แป๊บ เดี๋ยวโดนทีมผมแน่ล็อกห้าตัวติดแป๊บนึงจัดทีมล็อกห้าตัวก่อน เดี๋ยวโดนผม ไมกี้อยู่นี่หาไม่เจอได้ไงวะ นี่นะครับทีมล็อกห้าตัวเดี๋ยวโดนผมแน่แป๊บนึงรอ คนดูแล้วจะรู้ซึ้งว่าทีมผมมันโหดขนาดไหน มาในเวลาล็อกห้าตัวแล้ว ตีใครไม่รู้เกียร์โหดโหดไม่โหดไม่รู้อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตจัดเลยแล้วกันนะครับ แปดนาทีแล้วคิดว่านานเหมือนกันนะเนี่ย ล็อกห้าตัวเราเล่นแค่ทีมเดียวพอละมั้ง ไม่ดีกว่าวะ ไปเลยไปกับไปยับยับเลยล็อกห้าตัวเรียบร้อยเรียกตัวไม่ได้เรียกตัวไม่ได้ไปดิเรียกตัวไม่ได้คนดูดูคนดูดูเรียกตัวไม่ได้คนดูดูตัวไม่มีตัวไม่มี ไอ้ล่ะเรียกตัวไม่มี ตัวไม่มีไปดิตัวไม่มีครับเรียกตัวไม่ได้ครับผมจังหวะนี้ งงงงเอางงดิเรียกตัวไม่ได้ ไปฟ้องแม่เลยไปฟ้องแม่เลยเรียก <laughs> เราเข้าเราเข้าคนดูเราเข้า สยบมารล็อกแบบระดับเทพอะไรระดับระดับ ระดับเทพอะ เกียร์โหดปะ โอ้เกียร์โอ้ยเกียร์โหดอยู่นะ เกียร์โหดกว่าผมแล้วกันอ่ะอืม โดนล็อกระดับเทพผมไปคนดู โอ้ my god เบาล็อกไม่กล้าตีอ่ะ อัปเกรดท่าด้วยประเด็นมาละ มีบินด้วย ถ้าไม่มีบินอยากลองกับทีมเมื่อกี้ว่ะ เฮ้ย เฮ้ยปะโทเกียร์โอ้โหเกียร์โคตรโหดอะ ใครจะไปสู้ครับคุณพี่ โอ้โหดาบอันนี้อีก ถ้าผมตีผมก็แพ้ดิ ใช่ป่ะ ใช่ ทีมนี้ทีมนี้ถ้าผมตีผมว่าผมชนะว่ะ แต่ผมไม่ตีอะ อยากได้ทีมแบบที่โคตรโหดหน่อย ทีมนี้เลย เชื่อผม ปาโท โอ้ จัดดิ ลิแค่ regen เฉยๆเดี๋ยวโดนล็อกห้าผมไป ไม่รู้ชนะไหม จัดไปพ่อหนุ่ม bad boy ฮะ ไม่ใช่ดิ โอ้อยู่ดีแข็งในชีวิต ชอบอ่ะพี่ คุณแข็งไปก่อน เราล็อกเราล็อกทีมเขาเราล็อกทีมเขาก่อน ล็อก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 อย่างเดียว ล็อกก่อน ล็อกที่อะไรคนดู เราล็อกได้ไหมนี่ โอ้แร่ไม่แร่ไม่เพิ่ม ทีมมันเพิ่มแร่ผม เอ้าแร่เต็มคาราเบล พัดพัดพัดอย่างนี้ต้องพัด พัดลมเหรอ ไม่ใช่ เอ้า เอ้า เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะคุณดู อึ้งไปดิ อึ้งนิ่งเสียวไอ้ดิ โอ้โห <laughs> คุณดูผมเล่นอะไรอ่ะ แดนหง่อมไม่เหี้ยไม่ได้ละลบเกมทิ้งแล้วคนดูแป๊บนึงหาปุ่มลบไม่เจอไอ้ไม่ใช่ ทีมนี้โหดสุดละเนี่ยทีมเนี้ย ทีมสี่แหละ เออเดี๋ยวน่าจะดีสุดละโอเคคนดูประมาณนี้นะครับผมสำหรับฟิตกับรูเดียสก็ทำให้ทีมผมโหดขึ้นมากนะครับ ก็อยู่ประมาณเพชรหนึ่งเพชรสองชิวๆนะครับผม ถ้าเรียกทีมตีนะ <laughs> เมื่อกี้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ โอเคครับมาดูและตัวสุ่มผมมีประมาณ ยี่สิบสอง ตัวสุ่มนะครับ ไว้รอมืดมานะครับเดี๋ยวผมสุ่มให้ดูนะครับ โอเคแล้วเจอกัน bye แล้วอย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยเอ้ยไม่กดแชร์ไม่ต้องกดกดติดตามพอ โอเค กดผิด โอเคครับ